มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมใหม่กันนะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับจะมีเจ้าหนูยอดนักชิมอยู่ที่ฝั่งซ้ายใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่อยู่ที่ฝั่งขวาแต่ก่อนอื่นเลยฝากทุกคนนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งหัวใจหนึ่งแชร์ให้กับผมด้วยละกันนะครับและตอนนี้นะครับร้าน Nemo Shop มีบริการมาเกี่ยวแบบ Grow a Garden นะครับถ้าใครสนใจก็มาใช้บริการได้นั่นเองตัวใหม่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้รีวิวอาหารนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่เออเราจะต้องใช้เอออาหารที่ติดสถานะนะครับผมซึ่งวิธีการก็ดูง่ายๆเลยนี่เองอ่ะอย่างตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เราก็จะต้องเอาของใส่ลงหม้อนะครับซึ่งอาหารที่เราจะใส่เนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่ติดสถานะเยอะๆนะครับแบบนี้นี่เองซึ่งมันจะมี mutation บอกอยู่แบบนี้ใช่ไหมมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับก็ให้เราใส่ไปเยอะๆนะครับจนให้มันถึงประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้มันอยู่สักประมาณตรงสีเขียวเนี่ยกำลังดีแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมกำลังดีเลยนะครับผมจะใส่เพิ่มอีกสักอันนึงแล้วกันนะครับผมแบบนี้โอเคอ่ะอย่างนี้เราก็กด cook เลยครับยิ่งเปอร์เซ็นต์ mutation ตรงนี้ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมแล้วพอเราได้อาหารมาแล้วนะครับเราก็เอาให้หนูยอดนักชิมนะครับผมโอเคแล้วมันก็จะมีให้เราขึ้นดูนะครับว่าเราจะเอาของอะไรได้เองนะครับโอ้โหอย่างอันนี้อันนี้ผมเอาเป็น sunny slice ละกันเอ้ย sunny side ละกันนะครับผมโอเคซึ่งมันก็จะมีบอกอยู่ว่าอันไหนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บ้างนั่นเองนะครับก็แล้วแต่ของที่เราใส่ไปด้วยนะครับผมวันนี้ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมก็คือจะมีหลอดนะฮะหลอดที่มีชื่อว่า Kitchen Storm นะครับผมตรงนี้ถ้าเราเอาของอาหารนะครับใส่ให้เขาจนครบนะครับมันจะมีเป็นพายุมานั่นเองนะครับซึ่งพายุอันนี้นะครับก็จะมีสี่เลเวลด้วยกันนะครับผมซึ่งพายุนี้ทำอะไรได้ก็คือจะทำให้ผลในสวนเรานะครับติดสถานะใหม่นะครับนั่นก็คือ Kitchen Storm นี่เองนะครับอาหารที่เรา cooking อยู่นะครับมันจะคูณสองแล้วก็คูณไปเรื่อยนี่เองนะครับแล้วแต่เลเวลที่เราใส่ไปเลยนี่เองอัปเดตนี้ก็จะมานี่ครับทุกคนเป็นไงกันบ้างอัปเดตนี้ไฮหรือเปล่าคอมเมนต์มาหน่อยผมอยากรู้มากเลยตอนนี้ว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง